คลิปนี้ครับจะดึงดูดนะครับคนที่เป็นพลังงานของเจ้าของคลิปนี้เพื่อให้มารับฟังคำทำนายนะครับว่าจักรวาลจะมีอะไรที่เป็นข้อความเป็นแมสเสจที่ส่งถึงคุณนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า คุณ มีพลังงานอะไร ในคลิปนี้นะครับเป็นราศีหรือลัคนาอะไรนะครับจริงๆเมื่อกี้แบบ ผมทำคลิปขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มันตัดไปนะครับมีพลังงานของชาวราศีสิงห์ครับ มีพลังงานของราศี กรกฎนะครับ มีพลังงานของชาวราศีเมษครับหรือลัคนาเมษก็ได้นะครับมีพลังงานของชาว ราศี พิจิกครับ มีพลังงานของชาวราศีกันครับ และมีพลังงานของราศีกรกฎ ก็อาจจะเป็นคลิปพลังงานที่ดึงดูดของคนที่มีพลังงานราศีเหล่านี้นะครับถ้า คุณไม่ได้อยู่ในพลังงานราศีเหล่านี้เนี่ย คุณอาจจะต้องไปเล่นในอีกคลิปหนึ่งนะครับหรือในคลิปถัดไปนะครับแต่ถ้าคุณมาเจอแล้วมีราศีที่ตรงกันกับไพ่ที่ขึ้นมานะครับก็ลองมาฟังดูเนาะว่า มีข้อความมีแมสเสจอะไรที่ส่งถึงคุณทำไมคลิปนี้ถึงดึงดูดคุณนะครับลองมาดูกันนะครับลองมาฟังกันฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ให้กันด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าทำไมคลิปนี้ถึงดึงดูดคุณเนาะ อยากให้คุณมาฟังมารับฟังแมสเสจอะไร มีนะครับ hope ครับความหวัง Stay positive the world is behind you look up to the right นะครับความหวังความศรัทธาความเชื่อนะครับ หรือกำลังใจนั่นเองเนาะ หลายๆคนที่มาเจอคลิปนี้อาจจะต้องการกำลังใจอาจจะต้องการความเชื่อมั่นในตัวเองจะก็ว่านะครับอยากจะบอกคุณว่า stay positive ครับอยู่ในพลังงานบวกไว้นะครับแล้วสิ่งดีๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนั่นเองหลายๆคนเนาะอาจจะเป็นในพลังงานของ การตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณเองนะครับหรือการมีเป้าหมายใหญ่ๆนะครับที่คุณอาจจะต้องทำนั่นเอง มาดูกันนะครับว่า มีข้อความมีแมสเสจอะไรที่ส่งถึง คนที่มาเจอคลิปนี้นะครับคุณถูกดึงดูดครับให้มาฟังอะไร Ten of Cups ครับ Two of Coins ครับ Queen of Swords ครับ King of Wands Justice ครับ มี Ace of Wands ครับ มี The Chariot ครับ มี Ten of Wands ครับ คุณกำลังนะครับ สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือเส้นทางชีวิตของคุณนะครับกำลังดีขึ้น การดีขึ้นในที่นี้คือคุณนะครับเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของตัวเอง คุณเลือกที่จะมองเห็นด้านที่ดีของชีวิต โอเคครับ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะต้องเหนื่อยนะครับในในชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยในความสัมพันธ์ หรืออาจจะต้องเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรต่างๆ ที่มันเป็นบททดสอบคุณก็ตาม แต่คุณกำลังดึงดูดสถานการณ์ที่ดีเข้ามา คุณกำลังดึงดูดโอกาสโชคลาภอะครับทางการงานเข้ามา คุณอาจจะกำลังดึงดูดนะครับ ในเรื่องราวของการเติบโตเข้ามาเส้นทางใหม่ๆเข้ามานะครับ แต่มันเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องเลือกด้วยตัวคุณเองนะครับ ผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่มาเจอเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่าคุณต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ให้มันสอดคล้องกับความเชื่อ ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของตัวคุณนะครับ บางคนอาจจะมีสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับการงาน การเริ่มต้นงานใหม่ สัญญาณที่ดีเกี่ยวกับการเงินนะครับ ที่มันอาจจะคล่องตัวมากขึ้นนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นสัญญาณนะครับของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งโยกย้ายงานก็ได้นะครับ ผมต้องบอกว่าสิ่งที่คุณดึงดูดนะครับ ให้มาฟังคลิปนี้คือ Ten of Cups ความสุข อารมณ์ที่เป็นความสุข อารมณ์ที่มันเป็นด้านบวก อารมณ์ที่มันเป็นความรู้สึกด้านที่ดีของชีวิตของคุณ ที่คุณมีต่อตัวคุณหรือมีต่อคนอื่นนะครับ ตรงนี้จะทำให้คุณนะครับได้รับกับการช่วยเหลือหรือได้รับความเมตตา จริงๆคุณเป็นคนที่เก่งนะครับ คุณเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจ แรงจูงใจ คุณเป็นคนที่ใช้หัวคิด คิดวิเคราะห์นะครับ ตัดสินใจ หรือประมวลผลอะไรต่างๆได้ดีนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย การที่คุณคิดวิเคราะห์หรือใช้การประมวลผลมากจนเกินไปเนี่ย มันไปปิดกั้นสัญชาตญาณนะครับ หรือ intuition ของตัวคุณก็ได้ ซึ่ง intuition ของคุณเนี่ยอาจจะกำลัง บอกคุณอยู่ หรืออาจจะกำลังนำทางคุณอยู่ ใครที่ทำงานตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยงานเยอะ นะครับ งานเยอะ หน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ ผมต้องบอกว่าสำหรับบางคนเนี่ย ที่หน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ งานเยอะ มันอาจจะเป็นการเตรียมตัวคุณเพื่อให้คุณได้เติบโตก็ได้ครับ เหมือน มีหน้าที่หลายอย่างต้องทำนะครับ แต่สิ่งนี้อยากให้มองว่ามันคือการเตรียมตัวคุณเพื่อการเติบโต ผมเห็นพลังงานของการเติบโตขึ้นมานะครับ positive the worst is behind you นะครับ look up to the right ให้พยายามมอง มองหาในด้านที่ดีให้ได้ครับ มองเห็นในด้านที่ดีของชีวิตให้ได้ เนาะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้เนี่ยนะครับ อยู่ในพลังงานของคนที่กำลังจะเติบโต หรือในพลังงานของของ การที่จะได้รับอะไรที่มันเป็นของคุณนะครับ มันก็จะกลับเข้ามาหาคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับ ความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะกำลังดึงดูดครับกับความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ได้ หรือดึงดูดงานที่ชอบงานที่ใช่เข้ามาก็ได้ หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจออกไป ค้นหาตัวเองออกไปลองออกไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณนะครับ Believe in yourself ครับ Moon in Aries Collect ความกล้าหาญมันมาพร้อมกับพลังงานของไพ่ Chariot คือความกล้าหาญการกล้าคิดการกล้าตัดสินใจหรือ การเลือกที่จะลองฟังเสียงตัวเองดูนะครับ เพราะว่าเสียงของตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ บอกว่าคุณทำอะไรแล้วสำเร็จนะครับ หรือคุณทำอะไรแล้วจะทำให้พลังงานชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ Choose duty and responsibility carefully ครับ Virgo Reorganization มันคือการจัดกระบวนการการจัดระบบการจัดระเบียบการ การเอ่อเขาเรียกว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ได้ ต้องบอกว่า บางคนอาจจะมีสัญญาณนะครับของการตัดสินใจเลือกเนาะทำ ในสิ่งที่ คุณรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ ชีวิตคุณตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณก็ได้นะครับ มีนะครับ Eclipse in Cancer Acceptance คือการยอมรับนะครับ แล้วก็มี Heroism นะครับ Heroism นะครับ Let your inner hero out นะครับ มันเหมือนกับว่า ให้คุณปลุกพลังงานนะครับในตัวเอง ปลุกความกล้าในตัวคุณนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่มาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณมีพลังงานของคนที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับ สิ่งดีๆนะครับ จากการลงมือทำนะครับ ในสิ่งที่ดีของคุณก็ได้ มีอะไรอีกนะครับที่ ไพ่อยากจะบอกกับคุณ จักรวาลอยากจะบอกกับคุณ อืม The Sun ขึ้นมาครับ Enjoy success and happiness ครับ นี่เลยครับ มันคือการยืนยันว่าคนที่มาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณคือเจ้าของความสำเร็จ คุณ คุณคือเจ้าของความสุข ไพ่ Hope มันเปรียบเสมือนไพ่ The Star ก็ได้ ไพ่ The Sun ขึ้นมา มันคือการ enjoy สนุกความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณนะครับ คุณกำลังดึงดูดความสำเร็จ คุณกำลังดึงดูดการเติบโต คุณกำลังดึงดูดสิ่งที่ดีขึ้น คุณกำลังดึงดูดไอเดียนะครับ ที่สามารถที่จะทำให้คุณมีช่องทางการเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางมากขึ้นก็ได้ หรือคุณทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานอะไรก็ตามของตัวคุณอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณมีความหลงไหลอ่ะ คุณมีความหลงไหล คุณมีความศรัทธาในงานของคุณ คุณมีความเชื่อในงานของคุณว่า เอ้ย มันจะออกมาดีนะครับ มันก็จะออกมาดีอะครับ หรือถ้าใครแบบกำลังตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วแบบ เฮ้ย ฉันอยากจะลองไปค้นหาตัวเองว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร มันก็คือสัญญาณที่ดีที่คุณจะได้ค้นพบว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรครับ นั่นแสดงว่า The Sun มามันเหมือนว่าคุณมีไฟชีวิตของคุณมันกำลังสว่างสดใสขึ้นนะครับ แล้วก็มี Trader ครับ Exchange Energy to Create Abundance ครับ มันเหมือนกับว่าคุณจะมีกระแสการเงินเข้ามา Trader นะครับ คือนักเทรด นักลงทุนเนาะ ดังนั้นเนี่ย ไพ่สองเหรียญมันเหมือนกับว่า กระแสการเงินของคุณอ่ะ มันไม่ได้ขาดแคลนเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าอะไร ไพ่ Trader ขึ้นมา มันเหมือนกับว่าคุณให้อะไรออกไป คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมา คุณให้ความรู้สึกดีๆออกไป คุณส่งสิ่งดีๆออกไป คุณแชร์สิ่งดีๆออกไปนะครับ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมา ใครที่ทำอาชีพการขาย หรือใครที่ทำงานอะไรก็ตาม ผมรู้สึกว่ามันก็คือการขายเนาะ เทรดเดอร์ มันก็คือการแลกเปลี่ยน มันมีกระแสของกำไร กระแสของรายได้ กระแสของการเงิน อาจจะเป็นเงินตำแหน่งนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือเงินที่คู่ควรกับสิ่งที่คุณทำเนี่ย เข้ามาหาคุณ Exchange Energy to create abundance ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันมีแต่รายจ่ายออกไป อยากให้คุณมองว่า การที่คุณมีรายจ่าย นั่นแสดงว่ากระแสการเงินของคุณมันไม่ได้ติดขัด มันไม่ได้ขาดนะครับ แต่อยากให้คุณเนี่ยใส่ความรู้สึกดีๆ ลงไปใน เรื่องเงินของคุณนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง Water Guardian ครับ Connect with your emotion แล้วก็พยายามทำงานกับความรู้สึกของตัวเอง พยายามทำงานกับ emotion ของคุณ emotion คืออะไร Ten of Cups ครับ ความสุข เนี่ย key ของมันเลย key ของการที่คุณจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆ คือ คุณมีความสุขกับงาน คุณมีความสุขกับปัจจุบัน คุณมีความสุขกับคู่ของคุณ คุณมีความสุขกับธุรกิจของคุณ คุณมีความสุข คุณมีความหวัง คุณมีความเชื่อที่ดีเกี่ยวกับชีวิตของคุณน่ะ สิ่งนี้ก็จะนำพาหรือดึงหรือดึงดูดความโชคดี ในทุกๆด้านเข้ามาหาคุณนั่นเองนะครับ นี่ก็อาจจะเป็น message เนาะที่คุณถูกดึงดูดให้มาฟังนะครับ ก็ความโชคดีต่างๆเนี่ยกำลังรอคุณอยู่นะครับ หรือโอกาสดีๆกำลังรอคุณอยู่ การเงินที่ดีกำลังรอคุณอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับว่าโลกภายในมันสะท้อนโลกภายนอก ดังนั้นอารมณ์ความรู้สึกที่ดีของตัวคุณมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีในโลกภายนอกเข้ามานั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ